พี่พี่ครับ
แม่เราเองแม่เราเอง
พี่โอสวัสดี
มาค่ะไปนะ
เอาวงศา
สวัสดีนะครับ
มาน้องบูมาร่วม
เอาเรื่องงานก่อน
ครับผม
งานวันนี้ค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไหมลูก
ก็สนุกดีครับวันนี้
เออได้
แล้วก็ได้เจอพี่แจ็คด้วยก็ friendly มากๆครับ
หลายคนบอกว่าไม่รู้จะเจอพี่แจ็คมาก่อนน้องบูรู้ตอนไหนลูก
ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้ครับก็รู้ตอนที่เขาเซอร์ไพรส์ครับ
เออเออ
พี่แจ็คเป็นไอดอลเรายังไงบ้างเพราะว่าเราก็แบบมาสายแบบเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่แจ็คผม เป็นไอดอลของผมเรื่องการแบบ คือเขาเป็นคนที่กันเองกับทุกคนครับแล้วก็เรื่องของ performance การร้องการเต้นก็เก่งมากๆก็ชื่นชมพี่แจ็คครับ
เมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้ say hi หรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะหรือว่าแบบชื่นชมเขาอย่างเดียว
ก็เมื่อกี้ก็ชื่นชมพี่แจ็คครับแล้วก็หวัดดีพี่แจ็คครับ
มีได้ทักทายกันไหมคะ
เอ่อมีหวัดดีพี่แจ็คไปพอพอดีพี่แจ็คหันมาแล้วก็ผมก็หวัดดีพี่แจ็คหวัดดีครับอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สำหรับตัวงานวันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่มาร่วมงาน
วันนี้ก็สนุกครับแล้วก็ได้มาลองทำกาแฟพี่แจ็คก็เป็นคนพาทำวิธีการทำว่าทำยังไงต้องใส่น้ำร้อนประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
ปกติน้องบูชงกาแฟเก่งไหมครับ
ปกติไม่เก่งครับ
อ่า กินกาแฟไหม
ก็มีมีกินครับ
ก็ อ่ะฝากฝากงานครั้งนี้หน่อยเพราะมันยิ่งใหญ่มากว่าจะจัดไปถึงวันที่วันอาทิตย์นี้ครับ
ครับสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟก็มาเยี่ยมชมที่งานได้นะครับกับเนสกาแฟครับ
อ่า
อ่าพูดถึง
อ่า
feedback ละครนิดนึงหลายคนบอกว่าหล่อจังเลย
จริงทวิตเข้าทวิตที่ไรเวลาวงศาคณาญาติออนมีแต่หน้าบู
น่ารักจังเลย
เขาให้เราเป็นลูกรักพระเจ้าแค่นี้แฮชแท็ก
เท่านั้น เอ อ เป็นไงล่ะ
ครับก็อยากฝากละครแล้วกัน
เอ้า
ฝากละครเรื่องวงศาคณาญาติครับก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับสามทุ่มสี่สิบห้าครับผม
เออ
มันเขินไหมกับการแบบว่าคนชมแบบเราหน้าลูกรับพระเจ้าอย่างเงี้ยครับ
ก็ ก็เขินนะครับ
เออ
บางทีเราก็อ่านแล้วเราก็แบบ แต่เราก็ดีใจแหละที่แบบเขาชมเราแต่ว่าลึกๆก็เขินเหมือนกันครับ
จริงๆไม่ชินหรอกน้องบูแบบว่าเราก็แบบหน้าตาประมาณนี้แล้วคนก็เออหล่อน่ารักอย่างเงี้ยมาตลอด
เออ
ผมว่า บางทีก็ไม่ชินเหมือนกันครับ
เออ
บางทีแบบว่าเวลาเราเจอพี่ๆเขาแล้วเขามาทักเราหรือแบบว่าเขามองเราอยู่อะไรเงี้ยบางทีผมผมก็เห็นนะแต่ว่าบางทีผมก็แบบ
เฮ้ยบูรอจังเลย มันเขิน
เอ้ยทำตัวไม่ถูกเราก็แบบผมก็มีหน้าแดงๆเหมือนกัน
อ๋อ เออ
เอ้ยเราจะยังไงดีครับ
เออไม่พี่ว่าบูต้องเจอแบบอุ้ยบูน่ารักตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยป่ะ
ก็ก็มีบ้างครับ
เออ มันเหมือนมาเจอทั้งชีวิต
แต่ก็ไม่ชิน
ก็ ก็ก็เจอเรื่อยๆอยู่ครับ
เออ
เจอมาทั้งชีวิตก็ยังไม่ชินใช่ไหม
แต่ก็ยัง ก็ยังไม่ชิน
ก็ยังไม่ชินขนาดนั้นก็ยังมีแบบ
เออ
ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันครับ
รับมือกับความแบบเขินตัวเองยังไงเวลาเจอแบบ บูหล่อมาก
รับมือยังไงเหรอฮะ
เออ
จริงๆผมก็ไม่ได้แบบรับมืออะไรคือถ้าเรารู้สึกยังไงผมก็ถ้าทำตัวไม่ถูกก็ก็คือทำตัวไม่ถูกแต่ว่าเออเราก็ดีใจที่แบบเขาชื่นชมเราเขาชื่นชอบเราครับ
เออ เออ แต่แต่แฟนๆเขาก็กรีดแบบตามตามเชียร์น้องบูตลอดนะก็แบบว่า
ใช่ครับ
เก็บภาพมาลงโซเชียลตลอ
ครับ
เราคิดว่าในส่วนของใบหน้าของเราตรงไหนมีเสน่ห์
เออ
แฟน
เสน่ห์บนใบหน้าผมเหรอ ผมว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มครับ
เออ
เวลาตกตกสาวๆต้องท่าไหน
ตกสาวๆต้องท่าไหน
หรือว่ามีมุมหล่อไหมมีมุมหล่อไหม
ก็ ผมว่าก็ คือเวลาเจอใครพี่ๆผมก็ยิ้มให้นะครับ
อ่ะไหนไหนอ่ะไหนลองยิ้มให้กล้องหน่อยได้ไหมคะสักหน่อย
เออหยก
เออ
ยิ้มให้พี่คนนี้หน่อยยิ้มให้พี่คนนี้
เออเออ
พี่โบวันนี้แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ก็มีพี่ๆทักทายครับผม
อ่ะแล้วช่วงนี้เราจะเห็นพี่บูถ่ายแบบบ่อยมากเลย คือเราจะเดินสายชุดเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็จริงๆคือทุกคนก็อาจจะเห็นผมถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นก็ผมชอบทางด้านแฟชั่นอยู่แล้วครับชอบการแต่งตัวหรือว่าชอบดูเกี่ยวกับการเกี่ยวกับแฟชั่น
อืมแล้วอยากเป็นเป็นงานละครอย่างเงี้ยเราเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ก็เลย จริงๆชอบหมดเลยครับทั้งงานแสดงงานเดินแบบถ่ายแบบแฟชั่นชอบหมดเลยครับ
อย่างงานถ่ายแบบแฟนๆก็ค่อนข้างจะคาดหวังเพราะว่า body ของตัวของบัวค่อนข้างที่จะดีมาก
อ่า
เออแบบเซ็กซี่อย่างเงี้ยหน้าร้อนให้เข้ากับบรรยากาศเมืองไทยพี่ด้วย
ขอบคุณครับ
มันจะมีให้เห็นไหมคะ
เอ่อถ้าจริงๆจริงๆก็มีในในถ่ายแบบเหมือนกันครับก็มีแบบ ปลดกระดุมบ้างถอดเสื้อ
แหวกแหวกบ้างแหวกบ้าง
มีแบบเห็นอกนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ครับ ถอดเลยอ๋อยังไม่มีครับผม
เออในละครเขาก็ถอด
เออในละครในละคร
เออ
มีในละครครับ
เออ
ใช่ครับ
อันนั้นก็คือเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆคือให้แฟน
ก็เป็นกำไรไหมฮะ
กำไรค่ะ
กำไร
อ๋อกำไรก็ได้ครับ
มาบ่อยๆนะครับ ต้องฟิตร่างกายขนาดไหนครับครูขา
เวลาต้องโชว์
<laughs> ก็
เออ
เวลาต้องอะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่ต้องโชว์ก็คือผมจะทั้งวันนะครับจะไม่กินข้าวเลย
อ่ะ
จนกว่าจะ เข้าถ่ายเสร็จ
คือยังไงมันมัน
ไม่มั่นใจเลยลูกมีมีพุงน้องน้อยๆหรือว่ายังไงเราไม่มั่นใจ
ทำไมถึงไม่กินข้าว
อ๋อก็อยากจะฟิตให้มากที่สุดให้เต็มที่ที่สุดในการถ่ายงานอย่างเงี้ยครับให้มันให้มันลีนที่สุด
ก็คือให้ ให้ซิกแพคมันชัดเหรอคะเลยยังไง
ให้ชัดมากที่สุดใช่ครับ
โอ้ยแสดงว่าทุกทุกซิกแพคที่เราเห็นคือต้องบดข้าว
ก็ต้องอดข้าว
โอ
เออ้
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องมีวินัยกับตัวเองเป็นอย่างสูงเลย
ก็ต้องออกกำลังกายประจำครับ
อืมต้องควบคุมอาหารไปในตัวไหมครับ
คือผมไม่ได้ควบคุมขนาดนั้นแต่ว่าเวลาผมกินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเลือกกินพยายามตัดตัดหนังออกอะไรเงี้ยตัดมันออกอย่างเงี้ยครับ
เออ
เอาไหมพี่กินก็ได้พี่
ตอนนี้พอตอนนี้พอใจกับ body ของตัวเองหรือยัง
เออจริงๆตอนนี้ก็พอใจครับแต่ก็รู้สึกว่าต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับก็ต้องก็ต้องมีวินัยในการออกกำลังกายครับ
อ่ะน้องบูหลังจากนี้นอกจากจบละครไปเราจะได้เห็นน้องบูในบทบาทอะไรมากขึ้นไหมครับเพราะว่าแบบละครก็มาได้ดีเหมือนกัน
ผมว่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นก็ นอกจากงานแสดงแล้วผมว่าก็งานด้านแฟชั่นเนี่ยแหละครับก็เป็นสิ่งที่แบบผมชอบมากเหมือนกัน
ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
ละครก็ยังสนใจอยู่
ละครก็สนใจครับ
ได้ทุกบทบาทเลยเนาะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องบ
ขอบคุณค่ะน้องบูน่ารักมาก
ขอบคุณนะครูับขอบคุณครับ